มากอย่างพี่น้องรู้จักอยู่บ่ มาขอ มาขอหากินยากเลยพี่น้องเลย บางคนเขาก็ไปตำนะ บางคนเขาก็คลุกกับน้ำปลา นะครับ เอา สูตรของเรานะครับ เผ็ดๆเลยพี่น้อง สูตรนี้ต้องเผ็ด เผ็ดนำไว้ก่อน ใส่พริกป่นลงไป ตามด้วยข้าวคั่ว คั่วต้องหลายปานใด ผู้ใดมักหอมก็ใส่หลาย น้ำตาล ลงไป นะครับ น้ำปลา ปลาลงไป ผงชูรส ลดลงไป ตามด้วยปลาร้า อันนี้คือบางคนก็ไม่ใส่นะ แต่ว่าผมอยากซีกตอนมันซื้อๆอยากซีกตอนปลาร้า ใส่น้ำไปหน่อย เป็นอันเรียบร้อย <coughs> โอ้น้ำลายเหนียวนะ จากนั้นก็โคเล โคเลนะครับ ทีนี้เราก็จะไป ชิมทุกคนนะครับ เดี๋ยวหมอช้อนก่อน ต้องกลืนเม็ดเลยนะครับ เค็ม แต่ละสำหรับประธานฮ่างนี่ชอบรสนี้เลย แต่ยันผู้อื่นเขากินน้ำบ่ได้ เติมน้ำตาลเขาจะหน่อย อ่ะไปดูสีหน้า แต่ละคนนะครับ อันนี้ก่อนเลยนะครับ น้องแนนก่อนเลยครับ
โอ้
น้ำตาลยังบ่ทันแตกอยู่ ยังเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่
อืม
เป็นยังเค็ม
เค็ม
อ่ะมันต้องเฮ็ดเค็มไว้ก่อนเนี่ย
แซ่บจ้ะ
อย่าไปสดน้ำไหลได้นางเอ้ย ไปเลย
เค็ม
โอ้คนไหนว่าเห็นล้อเฮ็ดเค็มเลยนี่บ่เชื่อดอก
อืม
นี่อ่ะ แล้วก็
อืม เปิดร้านเลยไอ้
บาทนะครับ
เค็ม
อย่าไปสดน้ำแห้งเลยไม่เห็น เพราะว่าทำไมเราถึงเค็มไว้พอมันหมดปุ๊บเราก็เอา มาค้อมาลงอีกโดยที่ไม่ต้องปรุงใหม่ น้องตีนะครับ ว่ามึงสดน้ำไหลแท้น้อย ไปมึงดู ดูว่าใครจะกินอร่อยที่สุด โอ้โหโหโห้
โอ
ทีนี้ก็เค็มหมูแห้งเลยเด้น้อย
แซ่บแซ่บรสรสนี่แหละ แซ่บ
โอ้ของแท้ตัวนี้มีหนวดนี่
ของแท้ครับบ่มียาฆ่าแมลง
ของแท้ ไปเลย
พอดีครับ
นุ่น บอกดำ นะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ รสชาตินี้ มะคอพี่น้อง ต้องกลืนในน้ำ นะครับรีวิว
ไอ้ลุงขอคำไม่ใหญ่ขอคำไม่ใหญ่
ทำยังไงเลยกิน
โอ้ยไอ้พอละโอ้ท้องเสียไอ้โอ้พอละเดี๋ยวมันท้องเสียวะ
โบเสีย เสียจะได้เขากินมาหมดแล้ว
เจ้าเฮ็ดจักเทื่อแล้วนี่
โอ้เสียจะได้โอ้
ลูกเข้าโรงพยาบาลย้อนเจ้าเลยเมื่อกี้นี่
เออเดี๋ยวกูตำกูตำให้
ขอคำไม่ใหญ่
เดี๋ยวกูพาไปคือเขา
กินให้น้อง
พาไปใส่
โรงพยาบาล
อ่ะ เดี๋ยวมันส้มเลย
โอ้ยเขากินทุกคนเลยแล้วนี่
เอาสองเม็ดได้ป่ะล่ะ
เอา เดี๋ยวที่น้ำไหล
เม็ดเดียวนะเอาเม็ดเดียว
อุ้ยหมดนี่ อย่าสดน้ำไหล
มันจะท้องเสียวะ
อืม อืมเอาบ้านมาดู นะครับรีวิวการกินมะขอ เป็นไง
เหรอครับ
แสดงหมอนี้ว่ากินเค็มอยู่
แต่ว่ามันจะออกส้ม
<laughs> ส้มป่ะ เอาสัน คำสุดท้ายพี่น้อง
ตะขอ
อืม
กูซีบกูซีบ
กูซีกูซี